a a Baba. whatever is our aim ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นเป้าหมายของเราและเป้าหมายของชีวิตบาบากำลังทำให้เราเดินไปสู่จุดนั้น So not only ไม่เพียงแต่เราพูดถึงความรู้เราเข้าใจความรู้ประเมื่อเราเข้าใจ ความคิดและการกระทำของเราเองก็ควรที่จะสามารถทำให้คนอื่นนั้นมีประสบการณ์ไม่ใช่แค่แบ่งปันประเด็นความรู้แต่ว่าเราแบ่งปันปัญญาแบ่งปันความเข้าใจแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์เป็นเหมือนกับที่ปะปพูดนะคะผ่านใบหน้า บาบาจะถูกเปิดเผยสำหรับสิ่งนี้เราจะเป็นต้องมีงความเข้าใจความรู้ของบาบากันมากๆและสร้างสมคุณธรรมที่สูงส่งและไม่ว่าใครจะมีความรู้แต่คนคน,คนคนนั้นเนี่ยดู ไม่ได้มีไม่ได้เอาไปใช้ในชีวิตนี่ยเขาก็จะไม่สามารถส่งผลกับคนอื่นได้ดังนั้นบาบาบอกว่าสัจจะนั้นน่ะสามารถที่จะมีประสบการณ์ได้ถ้าใครบอกว่าฉันผู้สัจจะฉันเป็นดวงวิญญาณเธอเป็นดวงวิญญาณแต่เมื่อเขาเห็นคนคนนั้นว่ามันมีอิโก้มันไม่มีความรู้สึกหรือสึกรู้ของดวงวิญญาณอีกคนนึงนั่นเอง ก็จะไม่สามารถแม้กระทั่งรู้สึกหรือมีประสบการณ์ได้ดังนั้นบาบาจึงบอกว่าเราจะแสดงสัจจะได้อย่างไรสำหรับบาบาแล้วเพราะเขาบอกว่าสัญญาชีวมสุนดารัมและนั่นก็เป็นความงามสัจจะคือความงดงามอะไร so much thanks and also กับฉันน่ะได้ขอบคุณหรือว่า so my fortune หรือแม้กระทั่โชคของฉันก็จะาบาบาะ taking care of all of us and we're getting s u c things by the knowledge of s o u n by the ocean of knowledge and today บาบาบอกว่า truth is recognized by divinity เป็นที่ตระหนักได้รับรู้ได้ จากการมีประสบการณ์ของการเป็นของความสูงสักค่ะในความคิดคำพูดการกระทำสายใยและความสัมพันธ์ของลูกเมื่อใครบางคนบอกว่าฉันพูดสัจจะเสมอแต่เราอะไม่ได้เป็นคนธรรมดาดิชตีหรือวิธีการพูด ทุกอย่างหากมันธรรมดาแต่หากว่ามันมีความสูงสร่งในความคิดคำพูดการกระทำคนอื่นๆเองนั้นก็จะมีประสบการณ์สิ่งนั้นได้อย่างง่ายดายสัจจะนั้นจะถูกตระหนักรู้ได้จากการมีประสบการณ์ของความสุนทรสง Connectionions ในความคิดคำพูดและการกระทำรวมถึงสายใยและความสัมพันธ์ของลูกเมื่อใครบางคนบอกว่าฉันพูดสัจักเสมอแต่ไม่มีความสูงส่งในคำพูดหรือการกระทำของเขาคนอื่นก็จะไม่รู้สึกว่า สัจจะนั้นเป็นสัจจะดังนั้นดุสซับนึ่งสร้างสองความสุงสักด้วยพลังแห่งสัจจะไม่ว่าลูกจะต้องอดทนกับอะไรก็ตามอย่าได้หวาดกลัว สัจจะนั้นจะถูกพิสูจน์โดยอัตโนมัติตามเวลาหลายครั้งดวงวิญญาณรับฟังความรู้มาหนึ่งหรือสองปีก็ไม่ได้แปลว่า พวกเขามีศรัทธาหรือเขามีความเข้าใจแต่พอพวกเขาได้ยินสัจจะบางทีในชีวิตของพวกเขามันก็จะกลับไปหาพวกเขาค่ะแล้วเขาก็จะกลับมาเราได้เห็นหลายดวงวิญญาณ แม้กระทั่งศูนย์อยู่ใกล้บ้านมากๆหรยิ่งในารรคนเขารู้ว่าศูนย์อยู่ใกล้มากแต่เขาก็ไม่มาแต่เมื่อเวลามาถึงเขาตระหนักเขาก็จะมาเราก็ได้เห็นหลายดวงวิญญาณเลยมาแล้วก็พูดกับมาพบกับเราแม้กระทั่งว i p แม้กระทั่งเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นศูนย์บาบาแต่เราไม่แบบไม่มีแรงจูงใจอยากจะมาเลยแต่เมื่อมีสถานการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลามาถึงพวกเขาก็จะมา แล้วก็ค่อยๆกลายไปเป็นนักเรียนสำหรับเราแล้วเนี่ยสัจจะฉันจำเป็นต้องมีศรัทธาในสัจจะและไม่มีความสงสัย happens บางทีมันก็เกิดขึ้นฉันจำได้ came to เมื่อฉันมาหาบาบา เพราะว่ามีคนที่มาจากครอบครัวและทีละน้อย,ท,อยทีละน้อยค่ะฉันเองก็มีสัญาฉันมีศรัทธาว่านี่เองคือสัจจา บาบาเองก็พูดถึงความสูงสักนะคะร่วมกันกับสัจจาด้วยไม่ว่าเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามแล้วก็การเปิดเผยออร่าความสูงส่งนั้นมันทรงพลังมาก เคยมีดวงวิญญาณที่มาที่บ้านเราเราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเราเทพได้มาที่บ้านวิธีการที่พ่อพ่อหรือซิสเตอร์เหล่านั้นเนี่ยค่ะ The divinity which is being the truth is recognized by divinity เหมือนกับได้ระหนักรู้ถึงสัจจะนั้นจากความสูงศักนั้น ผลกระทบของความสูงสักเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปหรือพูดคุยกับใครวิธีการที่พูดมันควรที่จะเต็มไปด้วยกิริยามารยาทแล้วก็มีความสูงสักนั้นจดจำสัจจะและความสูงส่งและให้ประสบการณ์ และตรวจสอบความคิดของเราแรกสุดคือความคิดเราจำเป็นต้องมีความคิดของเราที่สูงส่งแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวมีศรัทธาความคิดคำพูดการกระทาสายใยความสมพัญมีความสูงส่งในทั้งหมดนี้องค์ฉัติ